Creta SEL รุ่นอุปกรณ์ครบ ราคาจำหน่าย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท กระจังหน้า Parametric Jewel โครเมียมรมดำ ไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector พร้อมไฟส่องกลางวัน ไฟท้ายและไฟเบรกแบบ แอล อี ดี เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี ระบบบริหารวาล์ว ดี ซี วี วี ที หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า หัวฉีด เอ็ม พี ไอ ระบบส่งกำลัง IVT พวงมาลัย Power Motor ไฟฟ้า สวิตช์เลือกระบบการขับขี่ สี่ โหมดและ Traction Control สาม รูปแบบ ล้ออัลลอย Diamond Cut สิบเจ็ด นิ้ว ยาง สองร้อยสิบห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด หน้าจอเครื่องเสียง แปด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto ลำโพงรวม หก ตำแหน่ง Wireless Charger ช่องเสียบ ยู เอส บี สอง จุด ช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง ระบบควบคุมเสถียรภาพ Vehicle Stability Management ดิสเบรก สี่ ล้อ ระบายร้อนคู่หน้า เบรก เอ บี เอส พร้อมระบบเสริมแรงเบรก บี เอ เอส กล้องมุมมองด้านหลังมุมเดียวตายตัว ระบบแจ้งความดันลมยางอัตโนมัติ ที พี เอ็ม เอส ถุงลมสี่ใบและม่านนิรภัย เพิ่มคุณลักษณะที่เหนือกว่า เอส อี ด้วยหลังคา Panoramic Sunroof ระบบความปลอดภัย Smart Sense เต็ม สิบ รายการ ไฟเรืองแสงล้อมรอบห้องโดยสาร Ambient Light ไฟภายใน แอล อี ดี ทั้งภายในห้องโดยสารและไฟส่องสว่างสำหรับผู้โดยสารแถวหลัง มีให้เลือก สาม สีภายนอก รับประกัน ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร และเฉพาะคันที่มีสีภายนอก Titan Grey Metallic จะจับคู่กับภายในสี two-tone ดำตัดน้ำตาลคอนยัก ทั้งรุ่น SEL และ เอส อี